สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้ NTP Channel นะ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันใน ID ที่ 2 ของผมนะ ซึ่งผมเนี่ยจะมาทำการปั้น Ranger โคราโบอีกหนึ่งตัวนะครับผมนะครับ นั่นก็คือตัว อะไรอะลืมชื่อ <laughs> ชินละเราจะมาทำการปั้นชินละก่อนนะ แต่ตอนนี้ชินละอยู่ไหนไม่รู้นะนี่เจอแล้วชินละ เอาไปแทนตัวไหนดีอะเอาแทนตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน โอเคนะ วันนี้ผมก็จะมาทำการปั้นชินละ max นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการเก็บกบดำ ultra ครบ 20 ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาปั้นตัวโคราโบอีกหนึ่งตัวนะที่จะ max นะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่า ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่า ID ของผมเนี่ยจะเน้นเป็นตัวโคราโบซะส่วนใหญ่นะจะไม่ได้เน้นเป็นท่าแสงมืดนะแล้วก็ Ranger ธรรมดานะครับผมเราจะเน้นเป็นตัวโคราโบเนาะ ไปเราก็ปั้นกันเลยดีกว่า โอเคนะส่วนตู้ท่าแสงนะครับผม ID หลักนะ ผมไม่สุ่มนะครับผมเพราะว่าผมมีตัวที่ต้องการครบทุกตัวแล้วนะ ดังนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสุ่มนะครับผมมันมีหมดแล้วอะอาม่าผมก็ max แล้วนะเจสสิก้าผมก็มีแล้วบอส CEO ผมก็มีแล้ว ดังนั้นผมก็ไม่มีตัวไหนให้สุ่มนะใน ID หลักนะครับ ก็เลย นั่นแหละไม่ได้สุ่มนะมีอีกหนึ่งตัวนะที่อยากได้นั่นก็คือหนอนแสงเนาะแต่ไม่เอาดีกว่า <laughs> ผมเก็บตัวไว้สุ่มโคราโบหน้าดีกว่านะครับผมตามนั้นตะบองเพชรยัดไป ปับ ปับอุ้ยเหลืออีกตัวเดียวอ่ะโอเค max เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมว่าจะสุ่มกาชาใน ID ที่ 2 สักนิดก็ยังดีนะ เผื่อแบบจะฟุกได้เจแสงนะ ผมจะสุ่มสัก 20 ตัวก็แล้วกันเพราะว่าใน ID 2 ของผมเนี่ยมีอยู่ 40 ตัวนะครับผมขอสุ่มครึ่งหนึ่งเนาะเผื่อจะได้ตัวเกรียนๆมาเล่นนะ โอเค ไป สุ่มสักนิดดีกว่าเดี๋ยวเราจะไป PVP กันนะครับผมเดี๋ยวผมขอสุ่มก่อน ปั๊บ คลิปนี้แบบผสมปนเปกันหมดเลยอะ <laughs> รอบแรกผมกะจะมาแค่ปั้นชินละ max นะ แล้วก็จะเอาทีมที่มีแต่โคราโบเนี่ยไปรี PVP นะครับผมไม่ได้คิดว่าจะมาเปิดกาชาเลยนะ แต่ก็ ปั้นไปปั้นมาแล้วก็คิดดูนะว่าเอ๊ตู้มันก็น่าสนนะ ก็เผื่อได้ตัวโหดๆมาเนาะเก็บไว้ เราเก็บสะสมไว้นะเดี๋ยวเหลืออีก 20 ตัวเอาไว้สุ่มตู้มืดนะครับผมไม่น่ารีบปั้นมูนเยลลี่เลยอ่ะ อันนี้พูดตามตรงเลยนะ ผมไม่น่ารีบปั้นมูนเยลลี่นะ คือตอนนั้นเนี่ย หัวร้อน <laughs> บอกตรงๆเลยว่าคือตอนนั้นเนี่ยเป็นตู้ของแสงมืดเก่าเนาะ แล้วผมสุ่มไม่ได้โคนี่นักพนันชิปนะ ก็เลยหัวร้อนนะ ปั้นมูนเยลลี่ max ไปซะเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวตู้มืดจะมาอีกนะ <laughs> ดังนั้น นั่นแหละผมคิดผิดนะที่ไปปั้น max ก่อนนะ ถ้าเราอาจจะแบบดวงดีได้ เผื่อแบบตู้มืดนะ ตู้ธาตุมืดจะมีแบบโคนี่นักพนันชิปมาแบบเนี้ยผมอาจจะไปสุ่มได้ในตู้นั้นก็ได้ อ่ะไม่เป็นไรปั้นไปแล้วนะเราก็ไม่มีสิทธิ์ย้อนกลับไปนะโอเค ก็เกลือไปนะสำหรับตู้แสงนะครับอ่ะโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการจัดทีมที่มีแต่โคราโบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ตามที่เห็นนะครับผมไม่มี Ranger ธรรมดาไม่มี Ranger แสงมืดใดๆทั้งสิ้นนะครับมีแต่ตัวโคราโบเท่านั้นนะไปแล้วก็เอาทีมนี้ไปลุย PVP กันเลยดีกว่านะครับผมไปลุยกันเลย มีอยู่10คนรุ้งนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันปิดลีกด้วยเนาะก็จัดหนักนะบอกเลยว่าบอทน่าจะโหดมากๆนะครับผมทีมนี้นะครับ เขาไม่มีตัวบินนะโอเคก็ลุยเลยนะทีมผมเนี่ยผมจะหาตัวที่ไม่มีทีมที่ไม่มีตัวบินนะครับผมเพราะว่าทีมผมไม่มีกันบินเนาะนั่นแหละ เราก็ต้องหาทีมที่ไม่มีตัวบิน เดี๋ยวเราสู้ไม่ได้นะ มาทีมโคราโบทั้งเซตนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้คู่หูมาแล้ว3คู่หูสุดโหดนะของโคราโบนะครับผมก็จะมีคิงดัตเนาะนัตสึเอลซ่านะ แล้วก็ ชินละแล้วก็เบนิมารุนะครับผม โอเคขอลงน้ำแข็งช่วยก่อนเนาะ อ่ะ จะไหวหรือเปล่าตอนนี้ก็อยู่ลีกระดับทอง2นะครับผมก็น่าจะตึงเปี้ยใช้ได้เลยนะ มาเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะไหวไหมโอเค โอเคชินละข้ามไปนู่นแล้ว อ่ะ เฮ้ยลองเล่นทีมเดียวดูว่าจะไหวหรือเปล่านะ ผมเดี๋ยวผมลองเล่นในครั้งตาต่อไปดีกว่าคือใช้แค่ทีม A ทีมเดียวนะครับผมทีม B เราไม่ใช้นะดูว่าจะไหวหรือเปล่านะ น่าจะไหวแล้วมั้ง <laughs> ต้องลองดูไปลุยกันเลย ทีมนี้ไม่มีตัวบินนะครับผมโอเคลุยกันเลย ลองใช้แค่ทีม A ทีมเดียวนะถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเราค่อยใช้ทีม B นะครับผม อ่ะ auto คูณ2ครับผมใช้ทีมเดียวเท่านั้น มาไหวหรือเปล่า ทีมเขาก็มีตัวแบบโอ้โหเพิ่มแร่นะมีทั้งชินจังมีทั้งเอลซ่านะ อุ้ยเขาเอามาตะมาว่ะ อ่ะ no item ได้หรือเปล่าเนี่ยมารอดูกันทุกคนลุ้นกันนะครับผมตอนนี้ทีมผมนะเริ่มจะประชิดกับทีมฝั่งตรงข้ามแล้วนะดัส stun นะครับผม stun อาม่านะบอกเลยว่าธาตุอะไรดัส stun หมดนะถึงแม้ว่าดัสจะแพ้ทางธาตุนะครับผมโอเคตอนนี้ ชิระเราข้ามนะข้ามตัวอะไรไม่รู้ <laughs> ดูไม่ทันโอเค มาตอนนี้ทีมเราเหมือนจะดันไปฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามเหมือนจะโดนทีมเราดันประชิดหน้าบ้านนะโอ้โหมูนเยลลี่ก็ยื้อไว้นะครับผมมูนเยลลี่คิงโอ้โหฝั่งเขาก็มีคิงนะ โอเคฝั่งเขาก็น่าจะยื้อไม่ได้นะครับผมโดนทีมเราดันไปชิดหน้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะชัยชนะนี้ก็น่าจะตกเป็นของทีมเราแบบไม่มีที่ตินะครับผมโอเคทีมเดียวก็เสี่ยวได้นะ มาคู่หูสุดสุดนรกนะ <laughs> คู่หูสุดเกรียนนะครับผมทีมนี้มีตัวบินขอรีหนีเลยก็แล้วกันนะครับ มีตัวบินอีกแล้วลีโอนาร์ดนะ ทีมนี้ มีบาวโอ้โหขอทีมที่ไม่มีตัวบินได้ปะ ตัวบินอีกแล้วไอโบ โอ้โหลีโอนาร์ด ทีมนี้ไม่มีตัวบินนะครับผมโอเคน่าลองน่าลุ้นนะทีมนี้นะไปลุยกันเลยครับผมลองใช้แค่ทีม A ทีมเดียวนะ ไม่ไหวเดี๋ยวเราค่อยใช้ทีม B โอเค ดูก่อนว่าไหวหรือเปล่านะครับผม อ่ะทีมโคราโบทั้งทีมนะครับผมบอกเลยว่า โคตรเท่ทีมอินดี้นะไม่มีตัว ความสามารถแร่อะไรทั้งสิ้นนะครับผมไม่มีความสามารถตัดแร่ไม่มีความสามารถตัดเกิดใดๆทั้งสิ้นนะมีแต่โคราโบล้วนๆนะครับผม โอเคที่ผมตอนนี้เหมือนจะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาได้นะฝั่งตรงข้ามเหมือนจะดันเรามานะเหมือนเอ้ยฝั่งตรงข้ามกดโล่นะครับผมโอเคเอ้ยเหมือนเราจะแบบพลิกได้นะเหมือนเอลซ่าเราจะแบบทะลวงธาตุน้ำฝั่งตรงข้ามนะครับทำให้ ตัวก๊อปนะตัวก๊อปของเขาเนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะครับผมชิระผมก็ข้ามนะ ข้ามไปไหนไม่รู้แล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหตอนนี้เหมือนหน้าจอผมแหลกนะโอ้โหดาวินชีนะครับผมดูทุกคนสังเกตฝั่งตรงข้ามนะดาวินชีเขาเหมือนเขาจะก๊อปไปโคตรเยอะนะ ก๊อปตัวอะไรไม่รู้นะน่าจะก๊อป ชิระเราไปหรือเปล่าโอเคแต่ไม่เป็นไรนะทีมเราบอกว่าไม่ต้องห่วงดันได้อยู่แล้วนะมีตัวฆ่าดาวินชีอยู่แล้วนะครับผมก็เอลซ่านะจัดให้นะ ปับปับปับ โอ้โหทีมเราดูดิ โอ้โหบอกเลยว่าปล่อยตัวอย่างไวนะ โดยเฉพาะคิงนะครับผมคิงปล่อยตัว3วิมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค ดันนะครับผมดันชิดหน้าบ้านบ้านเขาแตกเป็นที่เรียบร้อยนะป้อมบึ้มไปเลยนะครับผมโอ้โห ทีมสุดแกร่งนะ ทีมอินดี้นะครับผมไม่เล่น combo ใดๆทั้งนั้นนะเล่นเป็นโคราโบล้วนๆนะโอเคทีมนี้นะครับผมไม่มีตัวบินลุยเลยครับผมลุยเลย มา ID นี้น่าจะจบประมาณเพจ2นี่แหละครับผมน่าจะไม่เกินนี้นะ อ่ะทีมเดียวนะครับผมโอ้โหเมื่อกี้ buff โคราโบเด้ง3แถบบอกเลยว่าโคตรเท่นะ ID นี้นะรอโคราโบหน้าอยู่นะจ๊ะ ถ้าโคราโบหน้ามาก็อาจจะทุ่มสุดตัวเลยนะ รูบี้นะครับผมจะไม่สุ่มเกียร์แล้วนะ ไม่สุ่มเกียร์ในโคราโบหน้าแล้วนะผมจะเอาไปสุ่มตัวนะครับผมเพราะว่าอยากจะแบบเก็บ คู่หูคู่เทพของแต่ละโคราโบไว้เนาะโอเคตอนนี้ผมก็เก็บได้3คู่หูแล้วนะครับผมก็จะมีคิงดัตอ่ะทุกคนก็เห็นแล้วแหละคิงดัตนะสึเอลซ่านะเบนิมารุชินละ โคราโบน่าจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่านะผมก็จะเก็บให้หมดเลย มา ขอนะผมขอเลยนะขอให้โคราโบน่าอยากเกลือนะครับผมอยากได้เก็บอยากได้ตัวเอกอะอยากได้ตัวเอกที่มัน skill โหดๆมาเก็บไว้นะ แล้วก็จะเอาไว้ปั้น max แน่นอนนะตัวโหดๆนะ ตัวเอกโคราโบอ่ะผมเอาปั้น max แน่นอนนะมันจะโคราโบเนี่ยมันจะมีตัวโหดอยู่ประมาณ2ตัวเนี่ยแหละ ประมาณนั้นนะตัวเก่งตัวโหดอยู่ประมาณ2ตัวนะครับผมก็จะเก็บไว้แล้วก็ปั้น max นะแล้วก็มาสร้างทีมแบบนี้นะครับผมอนาคตนะ มิรุมุหรือเปล่าลืมชื่อละนั่นแหละสลามนะครับผมสลามกับเอลซ่านะน่าจะต้องได้ออกทีมผมนะครับผม ถ้าโคราโบอื่นมานะแต่ไม่รู้ผมจะสุ่มได้หรือเปล่านะ ต้องรอดูต้องรอดู โอเคทีมเดียวเมื่อกี้ผมเผลอกดสลับทีม B นะ sorry นะครับผมมา ทีมเดียวจะชนะฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่า โอ้โห โอเคบอกเลยว่าดัสตันนะอุ้ยชินละนะข้ามมาตรงนี้แล้วนะครับผม มา วัดกันไปครับผมอุ้ยป่วนนะผมมองว่าป่วนใช้ได้เลยนะครับผมชินละนะ โดนแช่แข็งนะ โอเคได้อยู่เหมือนทีมเราจะดันฝั่งตรงข้ามไปได้แล้วนะครับผมเหมือนฝั่งตรงข้ามจะทน damage ของเอลซ่าแล้วก็เบนิมารุไม่ไหวนะของคิงด้วยนะครับผมบอกเลยว่า ล้มระเนระนาดนะดูนะครับผมโอ้โหต้นไม้คิงยังป่วนนะปลูกมาขวางนะครับผม ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถดันมาชิดหน้าบ้านผมได้นะ โอ้โหตึงนะทีมนี้ตึงนะถือว่ายื้อกันไปยื้อกันมาค่อนข้างนานนะครับแต่เหมือนตอนนี้ทีมผมจะเยอะกว่านะเหมือนทีมผมจะแบบมี Ranger เยอะกว่านะครับผมก็เลยพลิกมาได้นะโอ้โหบ้านเขาแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสุดจริงภูมิใจอะรู้สึกภูมิใจอะ ID นี้ผมซื้อมาประมาณ900ตอนนั้นมีแค่ ไม่กี่ตัวที่ max นะประมาณ 3-4 ตัวเองนะแล้วก็มาปั้นเล่นเองจนถึงตอนนี้นะโอ้โห โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการปั้นชินละ max นะครับผมแล้วก็ไปลุย PVP นะด้วยทีมที่มีแต่โคราโบนะครับผมแล้วก็มีการสุ่มกาชาเล็กๆน้อยๆเนาะโอเคครับก็เกลือไปนะสำหรับการสุ่มกาชานะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้แสงมืดมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ID นี้จะเน้นโคราโบ เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ซีเรียสในเรื่องนั้นเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง YouTube TAE NTP Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย